สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครอยากบอกรักคุณแทบขาดใจแล้วในตอนนี้เวลานี้ เขาเป็นใคร คนที่เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจแล้ว ในตอนนี้เขาเป็นใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไร เขาจะบอกคุณไหม ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจแล้ว ใบแรก ยื่นมือเข้ามาช่วย เหมือนเขามีอุปสรรคปัญหา นะระหว่างคุณกับเขา เขาต้องการให้คุณช่วย เขาอยากบอกรักคุณว่ามีอุปสรรคมีทางออกได้ อยากบอกรัก แต่บอกไม่ได้ มีอุปสรรคปัญหา อยู่ที่คุณจะรักเขาไหม ช่วยเหลือ หันหลังให้กัน ดูเศร้าๆ เหงาๆ ในความรักนี้ พลังงานที่ดูไม่สดชื่นเลย รู้แต่ไม่พูด นิ่งเงียบ นิ่งไปแล้ว นิ่งหันหลังให้กัน ไม่เข้าใจกัน รักดูเศร้าๆนะ ระหว่างคุณกับเขาอะ แล้วความรักเขาเอง ถ้ามองดูตัวเขาอะ เพราะเขาอะ เขาอยากบอกรักคุณ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ ดูเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจ แล้วเขาไม่บอก คุณกับเขา แล้วเป็นคนที่คุณกับเขาดูหันหลังอะ ดูเศร้าๆ ดูเหมือนไม่เข้าใจ คุณว่าเขาไม่รัก เขาก็ว่าคุณไม่สนใจเขาไม่รักเขา นิ่งหันหลังให้กัน แต่ก็รัก คุณรักเขา เขารักคุณ จากอย่างเข้าใจ ไกลห่าง แต่เขาเศร้านะ คุณไปจากเขาแล้ว เขานิ่งๆ นั่งอยู่นิ่งๆ เศร้าๆ อยากบอกรักคุณ อยากบอกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ อยากบอกรักคุณแทบขาดใจแล้วในตอนนี้ แล้วไม่บอกอ่ะ นี่ก็ยังไม่บอก นิ่งเงียบ คุณไปจากเขา แล้วเขาก็มานั่งเศร้า คิดถึงคุณ ทำอะไรไม่ได้ มีกันในวันที่ลำบาก คุณกับเขาเหมือนคุณดีกับเขา ห่วงใยเขา ช่วยเหลือเขา ตอนนี้เขานั่งคิดถึงคุณ อยากบอกรักคุณ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะ เพราะความรักนี้คุณกับคุณไม่เข้าใจเขา เขาไม่เข้าใจคุณแล้วเขาว่าคุณน่ะถ้าบอกตอนนี้ มันคุณก็จะไม่รับรักเขา แต่เขาก็ได้แต่คิดว่าอยากบอกรักคุณ ให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ ให้คุณช่วยเหลือมีทางออกได้ มีคนมาช่วยเหลือให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง แล้วเขาว่าเขาไม่พูดน่ะ เขาอะที่ผ่านมาเขาก็นิ่งเงียบไม่พูด ได้แต่นี่คิดถึงเมื่อคุณไปแล้ว จากเขาแล้วหันหลังให้เขาแล้ว เขาว่าคุณดีกับเขาห่วงใยเขาที่ผ่านมาคุณเป็นกำลังใจให้เขา เขาคิดว่าเขาทำให้คุณลำบากใจ รอผลลัพธ์ รอคำตอบ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม แล้วเขาจะบอกคุณ ตอนนี้เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจ แต่เขาไม่บอกนะ นิ่ง รอคอยก่อน เดี๋ยวก็รู้ เนี่ย นิ่ง ไม่พูด ไม่บอก เหมือนไม่รัก แต่ก็รัก ที่เดิมไม่เหมือนเดิม เพราะว่าคุณกับเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เขารอคุณอยู่ที่เดิมเนี่ย เขารักคุณ อยากบอกคุณ ถ้าเขาไม่บอกคุณ ให้คุณรู้เขา ให้รู้ ในหัวใจเขาว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ นิ่งมาก นี้ล่วงมาเอง จับมือไว้แต่ไปคนละทาง คุณกับเขาคิดคนละแบบคนละอย่างไปคนละทาง แต่ก็เป็นพลังงานที่คุณก็รักเขานะ รักห่วงใยเขาอยู่ คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ แต่เขาก็รักคุณ แต่เขาไม่พูด แล้วเขาจะบอกเมื่อถึงเวลาแล้ว รอออกจากอุปสรรคปัญหาก่อน ยังห่วงใย แต่นิ่ง หันหลัง ไม่พูด คุณก็ไม่พูด คุณก็นิ่ง เงียบ คุณก็ว่าเขาไม่รักแล้ว ไม่รักคุณแล้ว เขารักคุณ เขาไม่บอกให้คุณรู้ เขารู้ว่าคุณน่ะรักห่วงใยเขาอะ เมื่อคุณไปจากเดินจากไปจากกันแล้ว แต่ก็เข้าใจที่ต้องไกลต้องห่าง แต่เขาก็มานั่งคิดถึงเรื่องราวในอดีต อนาคตว่าจะเป็นอย่างไร ต้องการ บอกรักอะ ไม่พูดไม่บอก คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ เป็นห่วงทานข้าวหรือยัง อยากบอกแต่ไม่บอก ได้แต่นิ่ง นั่งเศร้า เสียใจร้องไห้ คิดถึง อยากบอกนะ อยากโทรหา อยากพูด อยากบอก แต่ก็นิ่งอยู่ รอก่อน เคลียร์ ขึ้นโรงขึ้นศาล หาทางออก แล้วเขาจะบอกรักคุณ ต้องมีคนเหมือนเขาอะเนี่ย ต้องมีคนมาช่วยเหลือ หรือเขากำลังปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้ หาวิธีอะ หาทางออกก่อน แล้วเขาจะบอกรักคุณ ดูเหมือนคุณกับเขามีอุปสรรคปัญหากันอะ พลังงานเนี้ย เขารักคุณ แต่เขาไม่พูดไม่บอกคุณ นิ่ง แล้วคุณก็รักเขา แต่คุณก็นิ่ง คุณก็ว่าเขาไม่รัก เพราะเขาก็รอคุณอยู่ที่เดิม การรอคอยอยู่ที่เดิมไม่เหมือนเดิมนะตอนเนี้ย แต่เขารักคุณ เพราะไพ่คู่กันกับไพ่เศร้าด้วย เศร้า แล้วก็รออยู่ที่เดิม ทั้งเหงา เศร้า เขารักคุณ คุณรักเขา เขาไม่บอกให้คุณรู้ อยู่ในใจอะ ความสุขอยู่ในใจ เก็บไว้ในใจ ไม่บอก แต่เขาจะบอก เอาชนะอุปสรรคปัญหา ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ คุณธรรมนำทาง แต่งงานกับคุณ เขารักคุณ อยากแต่งงานกับคุณ คุณเป็นของรักของหวง เขาห่วงคุณ แต่นิ่งเหมือนไม่รัก แล้วเขาจะบอก ตอนนี้ยัง รอก่อน รอผลลัพธ์ รอคำตอบ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ทบทวน เพราะใบสรุปหาทางออก หาปรึกษา เพราะถ้าบอกแล้วกลัวเหมือนจะไม่สมหวัง เพราะยังมีพลังงานหันหลังอะ หันหลังให้กัน ไม่เข้าใจกัน ดูเศร้าๆ เหงาๆ แต่เขารัก เพราะคุณก็รักเขาด้วย จับมือไว้ไปคนละทาง คิดคนละแบบคนละอย่าง แต่คุณก็ยังห่วงใยเขา คุณก็คิดว่าเขาไม่รัก ไม่สนใจแล้ว นิ่งเงียบไปแล้ว เขารัก แล้วเขาจะบอกให้คุณรู้ แล้วเรามาดูว่าความรักเขาเป็นอย่างไร เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจแล้วในตอนนี้ แล้วก็รอก่อน กลัวความรัก กลัวความผิดหวัง หรือเขามีเรื่องที่ต้องแก้ไขอะ เพราะใบสรุปอะ ยังต้องมีคนอื่นมาช่วยแก้ไข หาทางออกมาพูดคุยปรึกษา แต่เขาว่ามีทางออกได้ในอุปสรรคเนี่ย เพียงรอก่อน เขาคิดจะทำอย่างไรอีก พระเทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา เฉลียวฉลาดเก่งทุกอย่างแต่เรื่องความรัก ใช้เวลาความรักเขาเนี่ย กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะสำเร็จสมหวัง พลังงานความเป็นโสด ความอึดอัดกับความรัก วิตกกังวล พูดอยากคุยอยากบอก แต่ก็ต้องให้รอบคอบศึกษา ทำความเข้าใจเรียนรู้ แต่เขาจะบอก เพราะใบนี้พูดถึงความรู้ความสามารถการพูดคุยติดต่อสื่อสาร วิตกกังวล ดูเขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจอะแต่เขาวิตกกังวลมาก กลัวความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง บอกไปแล้วคุณจะไม่รับรัก เพราะคุณกับเขาเหมือนขัดแย้งกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะความรู้สึกของเขาเองเขาต้องแข่งขันแย่งชิง กับคนอื่นเอาชนะใจคุณยังต่อสู้อะเพื่อบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้วุ่นวายใจมาก พระเพลิง หึงหวงห่วง ต้องรอบคอบ ต้องสุขุม เยือกเย็น ค่อยคิดค่อยแก้ไข บุ่มบ่ามรีบร้อนไม่ได้ เพราะเขาน่ะใช้เวลาทบทวนคิด ใช้เหตุผล เพราะมีความวุ่นวายใจ แต่เขาอยากบอก แต่เขาว่าต้องให้รอบคอบก่อน ค่อยคิด ค่อยแก้ไข ก้าวข้ามอุปสรรคปัญหา เขาว่าคุณคือคู่ของเขา เขารักคุณ พระรามกับนางสีดา รัก แต่เหมือน มีเรื่องที่ต้องแก้ไข ความไม่เข้าใจกัน คุณคือคู่ อยากบอกรักคุณแทบขาดใจ แต่ใช้เวลา ว่าคุณคือคู่ของเขา รัก แต่ก็ลังเลไม่แน่ใจ กลัวความผิดหวังความเสียใจ ตัดสินใจผิดพลาด ต้องรอบคอบ เขาเป็นคนที่อ่อนไหว ใจอ่อนขี้สงสาร รัก ยังไม่แน่ใจ ตอนนี้เขาดูอ่อนไหวมาก รักมาก แล้วก็วิตกกังวลลังเลไม่แน่ใจอยู่ ไม่มั่นใจ ถึงแม้เขาเองก็เฉลียวฉลาดน่ะ มากด้วยความรู้เก่งหน้าที่การงานการเงินชีวิต แต่เรื่องความรัก ยังต้องใช้เวลา ก็ยังวิตกกังวลมาก กุมารทอง รักที่นิ่งอยู่ในใจมั่นคง ด้วยความซื่อสัตย์มั่นคง รอคอย รอได้ เขาว่าคุณก็รักเขา เจอคนที่ใช่ พร้อมที่จะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา แต่เขานิ่งๆ รักที่ใช้เวลาก่อน พระพิรุณ ใช้เวลาในการ ปรับตัวเข้าหากัน วิถีชีวิตความคิดน่ะ ในทุกๆด้าน ต้องเรียนรู้ศึกษา เพราะคุณกับเขามีความเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัว แต่นำความร่มเย็นมาให้น่ะ ด้วยรักความเข้าใจ ความสุข ความร่มเย็นมาให้คุณ แล้วเขาก็มีความสุข ความร่มเย็นต้องคิดค่อยๆ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรดูเขาทุกข์มาก ทุกข์แล้วก็วุ่นวายใจวิตกกังวล นี่ก็ มีเรื่องราวมาให้แก้ไขแล้วก็ต้องเหมือนกลัวความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งวุ่นวายใจอะ เรียกร้องเรียกหาคุณรักคุณมาก เขาแต่ก็นิ่ง แต่เขาว่าคุณก็นิ่ง อยากบอกรักคุณแทบขาดใจ อยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาก็รักคุณ เมื่อคุณไปจากเขาแล้ว อยู่ไกลอยู่ห่างกันแล้ว ใต้สำรับจะบอกเขาจะบอกคุณพระแม่คงคา ในอนาคตข้างหน้า เขาวางแผนชีวิตนำความสุขความร่มเย็นมาให้คุณ ไพ่ว่าอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขอะ โชคลาภ พระแม่คงคาความร่มเย็นใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้เสียสละ ช่วยเหลือ ตอนนี้เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจ แต่เขายัง กลัววิตกกังวลวุ่นวายใจมาก แต่เขาว่าคุณน่ะเป็นคู่ของเขานะเขาแล้วคุณกับเขาก็จะเป็นคู่กัน รักมาก ความรักเขาก็จะสมหวังแต่ก็ต้องผ่านอุปสรรคมากมายก่อนกว่าจะเข้าใจกันกว่าจะสมหวัง ต้องใช้เวลาต้องรอบคอบค่อยคิดค่อยแก้ไข ที่สุดก็สมหวัง เพราะณตอนนี้รีบเร่งรีบร้อนไม่ได้ด้วยเพราะเขามีเรื่องที่วุ่นวายด้วยตัวเขาต้องแก้ไขตัวเขาเองด้วย ยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจ วิตกกังวลมากๆอ่ะไม่นิ่ง ใช้เวลา เขาจะบอก เพราะจะพูดจะบอกในอนาคต แล้วเรามาดูว่า วันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข19หมายเลข33หมายเลข1หมายเลข22หมายเลข11หมายเลข4หมายเลข20หมายเลข34หมายเลข3หรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดปีจอหรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจแล้วในตอนนี้เวลานี้แต่ก็บอกไม่ได้ยังไม่ได้บอกรอก่อน ให้แน่ใจให้มั่นใจหรือเขามีเรื่องที่ต้องแก้ไขอ่ะ ตัวเขา วิตกกังวลวุ่นวายใจ ต้องนิ่งๆต้องสุขุมรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไขอ่ะวางแผนชีวิต ดูนิ่ง เรามาดูความรักคุณเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นคุณคิดอย่างไรคุณจะทำอย่างไรกับความรัก พระพรหมฤาษี ความรักคุณ ใบแรกมาคุณสำเร็จสมหวังนะเพราะพระพรหมฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือคุณไม่ว่าคุณคิดคุณจะทำอะไรก็จะสำเร็จสมหวังแล้วด้วยตัวคุณเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณเนี่ยมีความรู้ความสามารถเขาก็ ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญาแล้วคุณอะเหมือนคาดหวังกับความรัก คนที่มีทัศนคติความคิดความอ่านที่เข้ากันกับคุณได้รู้ใจคุณเข้าใจคุณเพราะคุณก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัวต้องการคนที่ เหมือนมาคบกันแล้วไม่เสแสร้งอะมีความจริงใจไม่เสแสร้งเป็นผู้ใหญ่ คุณเคยผิดหวังความรักทำให้วิตกกังวลต้องรอบคอบใช้เวลาก่อน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะคุณเก่งเฉลียวฉลาดหาทางออกได้และเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้แล้วคุณใช้เหตุผล ในการคิดตัดสินใจเรื่องความรักต้องรอบคอบ เข้ามาเหตุผลความถูกต้องความเที่ยงตรงเป็นธรรม รักแล้วหรือคุณคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ ต้องดีพร้อมได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณต้องการ อย่างที่คุณรอคอยหรือความรักคุณ จะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่เป็นผู้ใหญ่กว่า จะดีจะเหมาะสม แล้วมีความปกป้องคุ้มครองคุณได้อะก็ได้ดังที่คุณคิดไว้นี่แหละ เพราะคุณใช้เหตุผลอะ ถือตาชั่งพินิจพิจารณา จะตัดสินใจเรื่องความรักจะเลือกใครต้องรอบคอบละ แล้วเขาก็วิตกกังวลอะจะเอาชนะใจคุณ รักที่อบอุ่นคุณจะได้พบกับความรักที่อบอุ่นรักที่ดี มีคนที่หยิบยื่นรักดีๆให้คุณ ด้วยความดูมีเสน่ห์ของคุณอะคุณดูดีมีเสน่ห์ดูมีความอบอุ่น มีเมตตาใครเห็นใครก็รัก มีความอบอุ่นจริงใจและถ้าคุณเป็นผู้ชายอะมีนารีอุปถัมภ์หยิบยื่นรักดีๆให้คุณไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็มีเสน่ห์อะใครเห็นใครก็รักดูอบอุ่นมีความ มีเสน่ห์ผู้ใหญ่ เมตตารักใคร่คุณเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ความเคารพจากลูกน้องบริวาร รักด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ ที่ดีอ่ะจะเกิดขึ้นกับคุณ หยิบยื่นรักดีๆให้คุณหรืออยู่ที่คุณเอง ที่จะเลือกความรักหรือไม่คุณก็มีความสุขอยู่กับพ่อแม่ลูกหลานบริวาร มีความสุขเพราะคุณอ่ะคิดพินิจพิจารณารอบคอบ ในเรื่องตัดสินใจเรื่องความรัก ไม่ว่าคุณคิดตัดสินใจอย่างไรคือความสำเร็จสมหวัง คาดไม่ถึงเข้ามาในชีวิตคุณ สมหวังแบบคาดไม่ถึงได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนา รักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจสมหวังนะเพราะคุณรักใครอะแล้วรักจริง ทุ่มเทให้กับความรักถ้าผิดหวังแล้วเหมือนยากที่จะรักใครได้อีกแต่ความรักคุณจะสมหวัง เทพอังคาร ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างให้คุณแก้ไขเนี่ยแต่บรรลุเป้าหมายที่คิดที่ตั้งใจไว้ สมหวังดังที่คุณคิดคุณรอคอยคุณปรารถนาที่คุณตั้งใจน่ะจะสมหวังฝ่าฟันอุปสรรคความสำเร็จรออยู่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีพระพิฆเนศทรงหนูบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้หรือด้วยตัวคุณเองพัฒนาปรับปรุงตัวคุณเรียนรู้ศึกษานำมาแก้ไขอุปสรรคบรรลุเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ สมหวัง หรือเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ความรักที่ดี เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พระอสุรินราหู ตัวเขาเองก็ทุกข์ แล้วคุณก็วิตกกังวลกับความรัก ความรักคือความทุกข์ หาความสุขที่จีรังยั่งยืนไม่ได้ วิตกกังวล เคยผิดหวัง เหมือนมีเรื่องราวให้คุณค่อยคิดค่อยแก้ไขราหูอ่ะ เหมือนรักที่ ใช้ความสุขุมรอบคอบ หรือเรื่องราวทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณอ่ะ คิดตัดสินใจทำอะไร ด้วยรอบคอบ เพราะคุณอ่ะรอบคอบแล้วนะ ใช้เหตุและผล คิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยสติปัญญาพินิจพิจารณา ใช้เหตุและผล หรือไม่ ถ้าเหมือนชีวิตรักคุณอ่ะ บางคนบางท่านที่มีอุปสรรคปัญหาไม่สมหวัง ถูกหลอกลวงผิดหวังทำร้ายจิตใจ ทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ ตามหลักศาสนาที่คุณนับถือ อุทิศส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวร แล้วความรักคุณจะสมหวัง แล้วคุณก็จะออกจากความทุกข์ ความวิตกกังวลได้ ค่อยคิดค่อยแก้ไขด้วยมีสติของคุณเองเนี่ย ด้วยสติปัญญาความรอบคอบเรียนรู้ แล้วคุณจะพบกับความสุขความสมหวังแล้วใต้สำรับ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ในเรื่องความรักดูคุณ เนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยก็ย้ำซ้ำว่าไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวาจะเลือกอย่างไรจะตัดสินใจอย่างไรกับความรักหรืออยู่เป็นโสดมีคู่ หรือมีคนมาให้เลือกอะ ด้วยความรอบคอบของคุณด้วยคุณคิดด้วยคุณปรับปรุงตัวคุณเองอะเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์กับคนที่คุณรัก หรือคุณไม่มั่นใจอะด้วยคิดแล้วคุณจะพบคู่ที่ดีน่ะเมื่อคุณคิดตัดสินใจได้ ปรับตัวคุณเองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความคิด เข้ากับคนรักความรักก็อยู่ที่คุณเอง แต่คุณต้องการหาทางออกที่รวดเร็วเพราะมีอุปสรรคปัญหา แต่คุณมีทางออกได้และพบรักที่ดีคนที่ดีเข้ามารักคุณคุณรักเขาหยิบยื่นรักดีๆให้ในที่สุดก็มีความสุขความสมหวัง เพราะความรักคุณจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะเรื่องราวดีๆแบบคาดไม่ถึงฟุกๆพบรักแบบคาดไม่ถึงสมหวังแบบคาดไม่ถึง และคุณคิดว่าคุณจะไม่รักใครไม่มีคนรักก็จะเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึง เข้ามาในชีวิตคุณ ดังที่คุณคิดได้ดังที่คุณปรารถนาเพราะตัวคุณเองเนี่ย ปรารถนาแล้วคุณอธิษฐานจิตคิดไว้อะจะสมหวังแบบคาดไม่ถึงดังที่คุณคิดคุณตั้งใจ คุณต้องการ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข 5 หมายเลข 11 หมายเลข 2 หมายเลข 16 หมายเลข 3 หมายเลข 1 หมายเลข 8 หมายเลข 4 หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เกิดปีชวด หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ หรือไม่ก็เกิดราศีตุล หรือเกิดเดือนตุลาคม หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี ที่สุดก็จะสมหวังคู่ที่ดี แต่ก็ต้องมีการปรับปรุงอ่ะเพราะใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ความอุปสรรคปัญหาแล้วด้วยตัวคุณเอง เปลี่ยนแปลงปรับปรุงความคิดตัว แล้วตัวคุณเองเลือกคิดตัดสินใจได้ แล้วจะพบรักที่รวดเร็ว ความรวดเร็ว หาทางออกที่รวดเร็ว ที่สุดก็สมหวังที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วมีคนที่เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจแล้วในตอนนี้ เวลานี้ เขาจะบอกรักคุณ หรือคนที่คุณรักเขาอยู่ เพราะเนี่ยคาดไม่ถึง มีความสุขอยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ แต่ถึงจะมีความทุกข์ เขาก็มีความทุกข์เรื่องความรัก หรือไม่คนที่คุณก็กับเขารักกัน ยังมีอุปสรรคปัญหา ในที่สุดก็สมหวังแบบคาดไม่ถึง อยู่ที่คุณ หรือตัวคุณเองไม่มีคนที่คุณรอคอย แต่คุณก็เลือกได้ดังที่คุณคิด ใช้เหตุผลคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบค่ะ ต้องดีพร้อมได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ แล้วก็จะเจอ เป็นคู่ของคุณ เข้าใจคุณ คุณเข้าใจเขา ได้ดังที่คุณต้องการแบบคาดไม่ถึง แล้วเรามาดูว่า คนที่เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจแล้ว เขารู้สึกอย่างไร คิดอย่างไร จะทำอย่างไรกับคุณ แต่เขาจะบอกคุณใช้เวลา รอก่อน แล้วเรามาดูความรู้สึกเขาอีก คิดอย่างไร จะทำอย่างไร วนกลับมาเนี่ย หัวใจเขาไปไหนไม่รอด กลับมาหาคุณ หัวใจเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เขาก็รักคุณอยู่ เขาคิดเรื่องเก่าๆ ทุกข์วิตกกังวล แล้วคุณเป็นคนเก่า คนที่เขาจะกลับมาหาคุณ เรื่องเก่า อุปสรรค ถามใจตัวเอง เขาอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรกับเขา รักเขาไหม แล้วเขากำลัง เนี่ยอยากบอกรักคุณ แต่ก็ยังหาเหตุผล หาคำตอบในหัวใจอะ รักคุณแล้วควรจะทำอย่างไร แก้ไขอย่างไร กลัวความผิดหวัง ความเสียใจ ความเจ็บอยู่ ว่าคุณจะไม่ยกโทษ ไม่ให้อภัย หรือมีเรื่องราวที่เขาต้องแก้ไขอะ ทิ่มแทงหัวใจเขา มาแล้วก็ไป ดูเขาไม่มั่นใจนะ ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ รักๆเลิกๆ กลัวความผิดหวัง กลัว ดูเขาไม่มั่นใจ แต่เขาไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่รอด หัวใจเขามีแต่คุณ และเขารักคุณอะ เขารัก อยากบอกรักคุณแทบขาดใจ แต่ก็ยังไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ กลัววิตกกังวล รอให้แน่ใจ ให้มั่นใจ เขาจะบอก เพราะเขามีเรื่องที่ต้องทุกข์น่ะ พอใบนี้ก็ทุกข์ เรียกร้องอ้อนวอนให้ความรักสมหวังวุ่นวายใจ คิดเรื่องเก่าๆ ปัญหาที่ต้องแก้ไขเรื่องของเขาเอง หรือระหว่างคุณกับเขา ใต้สำรับว่าอย่างไร รักคุณ เติบโตขึ้นทุกวัน เขาไม่หยุดรักคุณ พัฒนายิ่งนานวันยิ่งรัก ช้าๆ มั่นคง รักคุณมานานแล้ว แล้วเรามาดูว่า เขาอยากบอกรักคุณคิดอย่างไรกับคุณอีก ความรู้สึกนึกคิดของเขา เนี่ย เขาไปไหนไม่ได้ แต่เขาก็ยังวิตกกังวล รอเวลาก่อน คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไรอะ ความเจ็บปวดนี้จะยุติลงหรือไม่อะ เขากำลังอยู่ในความเจ็บปวด ความทุกข์ ความวิตกกังวล เขาไม่เข้าใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป จะทำอย่างไรกับคุณ ดูเขาวิตกกังวลมาก มีคนที่ทำร้ายเขา มีปัญหาอื่นเรื่องอื่นที่ต้องแก้ไขอยู่ในตอนนี้ คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ค่ะ เขาต้องการให้คุณพบกับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ มาให้ อันนี้ล่วงมาเอง เขาบอกว่าเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ในตอนนี้ เนี่ย อยากบอกรักคุณแทบขาดใจ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ตัดสินใจยังไม่ได้ ใต้สำรับว่าอย่างไร สิ่งนี้จะเปลี่ยนไปหรือไม่ ความทุกข์ความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นกับเขาน่ะ จะหมดไปหรือไม่ เขาอยากให้คุณพบกับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ แล้วเขารอให้เขามั่นใจให้แน่ใจก่อน เขาอยากบอกรักคุณมาก แต่วิตกกังวล แล้วความรักคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร บางครั้งวิธีที่ดีที่สุดคือปล่อยวาง ความรักหัวใจคุณให้คุณปล่อยวาง และปล่อยให้จักรวาลดำเนินไปตามเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ความรักปล่อยไปตามกาลเวลา ปล่อยวาง หรือปล่อยวางเรื่องราวในอดีต อุปสรรคปัญหาก้าวไปข้างหน้า สิ่งดีๆรออยู่ กามเทพบอกว่า ก้าวกระโดดแห่งศรัทธา เมื่อคุณเต็มใจที่จะก้าวออกจากขอบเขตเนี่ยณตอนนี้ก้าวไปข้างหน้าของคุณอะสิ่งดีๆรออยู่ ได้รับคำตอบที่ดี เมื่อออกจากณตอนนี้ชีวิตคุณจะสำเร็จสมหวังแบบก้าวกระโดด จากเนี่ยแบบเหมือนคาดไม่ถึงอะอยู่ในความทุกข์ความผิดหวังความเสียใจแต่จะสมหวังแบบ ก้าวกระโดดเข้ามาในชีวิตคุณเรื่องราวดีๆเข้ามา เพราะไพ่สองใบนี้ก็คล้ายๆกันให้คุณปล่อยวาง อันนี้ก็ด้วยก้าวออกจากขอบเขตความทุกข์ความวิตกกังวลหรืออุปสรรคปัญหา สิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้า หรือใช้เวลา ปล่อยให้เวลาช่วยเหลือค่อยๆแก้ไขถึงเวลาแล้วก็จะสำเร็จสมหวัง แล้วเหมือนคนที่เขาอยากบอกรักคุณแทบขาดใจอ่ะเขาก็รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ที่ดี ให้แน่ใจให้มั่นใจว่าคุณก็รักเขา ความสุขรอความสมหวังรอให้แน่ใจ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมอ่ะเหมือนใช้เวลา แก้ไขปัญหา แล้วความรักคุณเป็นอย่างไรอีก เกิดอะไรขึ้นเป็นอย่างไรควรทำอย่างไร ให้โอกาสความรักของคุณ ให้โอกาส คนที่เขารักคุณ คุณรักเขาให้โอกาสความรักที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนบอกให้คุณให้โอกาส ใต้สำรับรักแท้ คือความโรแมนติกของชีวิต คุณจะพบรักแท้ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเมื่อถึงเวลาใช้เวลา เป็นเครื่องพิสูจน์ความรักรักแท้จะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วนี้ก็พูดถึงให้โอกาส ที่คุณ คิดเลือกตัดสินใจเรื่องความรัก ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ